สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ในการพบกับบทวิเคราะห์น้ำมันนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจาก Non-Farm ไปวันนี้มีโอกาสที่กราฟจะพักตัวออกข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า volume และจุดที่น่าสนใจในการพิจารณาเข้าเทรด buy หรือ sell น้ำมันคือจุดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากใน Time Frame Week นะครับ มาดูแท่งเทียนของ Time Frame Week ก่อนครับ แท่งเทียนของ Time Frame Week นะครับ Week ที่แล้วมีการปิดเป็นสีแดงนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าถ้าราคาจะปรับตัวลงต่อนะครับ ราคาจะสามารถปรับตัวลงต่อถึงไหนได้บ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าราคาจะปรับตัวลงต่อนะ สามารถปรับตัวลงถึงไหนได้บ้างนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าใน Time Frame Week ก็ถ้าสองสวิงล่าสุดนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะพยายามปรับตัวลงเนาะ ยก swing low ยก swing high ที่ปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตและน่าสนใจก็คือนะครับปัจจุบันราคาติดอยู่ที่ demand zone ของ Time Frame Week เช่นกันนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญด้วยนะครับ แล้วก็เป็น demand zone สุดท้ายของ Time Frame Week นะครับ คือถ้าหลุดราคานี้ไปได้นะครับ บอกเลยว่าจุดที่ราคามีโอกาสปรับตัวลงมานะครับ คือจุดนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่เรารอพิจารณาเข้าเทรด buy กันนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใน Time Frame Week เนาะนะครับ ถ้าเขาจะปรับตัวลงมาต้องเป็นภาพนี้นะครับ Swing Low Swing High นะครับ ยกตัวทำตัวต่ำลงนะครับทำตัวต่ำลงเนาะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วเราจะรอพิจารณาเข้าเทรด buy ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ถัดมาถัดมาเรามาดูใน Time Frame Day กันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ใน Time Frame Day กราฟก็ยังคงเป็นเทรนขาลงเนาะ ราคายังคงติดอยู่ที่จุดสุดท้ายที่เราให้ sell กันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใน Time Frame เอส สี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Time Frame เอส สี่ เนี่ยจะบอกเลยว่ามันเป็นจุดวัดใจเหมือนกันนะครับ ในจุดจุดนี้นะครับว่าราคาเขาจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้เนาะนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเขายังไม่สามารถปรับตัวนะครับ ปรับตัวยืนเนื้อเทียนสูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าได้ เลยทำให้นะครับจุดจุดนี้มันมีโอกาสที่ราคาจะต้องปรับตัวลงไปรับของที่ demand zone time frame ล่างได้นะครับ ในกรอบราคาล่างเนาะนะครับ ก็ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ จุดที่น่าสนใจที่ไม้จะรอพิจารณานะครับ ก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดหกสี่ นะครับ จุดแรกของเราจะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหกสี่ จะเป็นกรอบแรกที่เราจะพิจารณาเข้าเทรด buy เนาะ ส่วนขา sell นะครับ ขา sell ยังคงรอกรอบราคาบนอยู่นะครับ ถ้าราคาปรับตัวมาไม่ถึงจริงเราก็จะไม่พิจารณาเข้าเล่นเนาะนะครับ ใน Time Frame Day นะ ใน Time Frame Day ก็ยังคงรออยู่ตรงนี้นะครับ ที่เดิมเลย แปดสิบสี่จุดสามสาม นะครับ ถึง แปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ โอเคไหมนะครับ drop ลงมาใน Time Frame เอส สี่ นะครับ ใน Time Frame เอส สี่ กราฟก็ยังคงเป็นกึ่งเทรนขาลงเนาะนะครับ แล้วก็ยังคงติดแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับ คือกรอบนี้เลยนะครับ แปดสิ จุดหนึ่งห้า บอกเลยว่าเป็นจุดที่เหนียวมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้จะเห็นว่าถ้าใน time frame เอช สี่ นะครับ ตอนนี้กราฟเป็น sideway ปากกว้างเนาะนะครับ ปากอ้านะครับ ปากอ้าแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะที่ราคาจะปรับตัวลงอีกรอบนึงแล้วค่อยดีดขึ้นนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงอีกรอบนึงแล้วดีดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ในกรอบ sideway เนาะนะครับ อยู่ในกรอบ sideway เลยทำให้ณตอนนี้ยังไม่มีจุดที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะรอ buy ก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดหกสี่ นะครับ จะเป็นจุดแรกของเราเนาะใน time frame เอช สี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน drop ลงมาใน time frame เอช หนึ่ง มีอะไรน่าสนใจบ้าง ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง จุดนะครับ หนึ่ง จุดน่าสนใจในการรอก็คือนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี คิว เอ็ม Sell อยู่นะครับ มี คิว เอ็ม Sell อยู่นะครับ แล้วก็มี Supply Zone ของ time เอช หนึ่ง อยู่เนาะนะครับ ที่ราคาอยู่ในกรอบที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด sell แต่จุดแรกนะครับ จุดแรกก็คือถ้าราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เราจะสามารถพิจารณาเข้าเทรดด้วย คิว เอ็ม Sell ได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ราคามันเฉียด คิว เอ็ม Sell ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะไม่มองว่า คิว เอ็ม Sell ตรงนี้ถ้าจะเข้าจริงๆอาจจะต้องรอ confirm ใน time frame เอ็ม สิบห้า อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นภาพนี้นะครับ เราถึงจะ sell เนาะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เกิดภาพนี้ราคาตรงนี้มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังคงติดแนวรับแนวต้านที่สำคัญแล้วใน time frame เอช สี่ เนี่ยเกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาชนะ แปดสิบสามจุดห้าสี่ ขึ้นไปได้นะครับ เรานะครับอาจจะได้พิจารณาย่อ buy ขึ้นไปเพื่อรอหาจุด sell ของเราก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้ให้มุมมองกว้างๆไว้ก่อนเนาะ เพราะมองว่า volume อาจจะน้อยนะครับ และในระหว่างทางนะครับ ณ ปัจจุบันมันอยู่ในจุดที่กำลังเลือกทางด้วยนะครับ ในของใน time frame เอช หนึ่ง เนาะนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ เริ่มต้นวันอาทิตย์นะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามีแผนตรงไหน เราวางแผนไว้ตรงไหน อย่าลืม Money Management นะครับ เมื่อราคาปรับตัวมาถึงเนาะนะครับ แล้วก็นะครับอาทิตย์หน้านะครับจะมีเทรดสดนะครับ ห้า วันนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ สามารถทักหาแอดมินได้เลยเนาะนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจุดไหนน่าสนใจหรือว่ามี confirming ณจุดไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน Telegram นะครับ วันนี้ไม้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ